หมอเจี๊ยบครีมมี่วิปครีมเตือนภัย อย่ามองข้ามสุขภาพภายในสตรี พร้อมเปิดหมุดหมายใหม่ของการดูแลสุขภาพภายในสตรี ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ 400 เตียงในงาน ICONIC WOMEN'S HEALTH สุขภาพสตรีสุดไอคอนิก เพราะเรื่องภายในสตรีมีความซับซ้อนที่คุณผู้หญิงอย่ามองข้าม ทุกปัญหาสามารถนำไปสู่ความสูญเสีย คร่าชีวิตคนที่รัก ล่าสุด ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดแคมเปญรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ถึงโรคภายในของสตรี นำทีมแพทย์ศูนย์สุขภาพสตรี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เชิญชวน ร่วมค้นหาการดูแลสุขภาพภายในสตรี สู่ไอคอนิกใหม่ แถลงบริการทางการแพทย์และให้ความรู้เรื่องการดูแลและรักษาสุขภาพสตรี ครบทุกด้านในงาน ICONIC WOMEN'S HEALTH สุขภาพสตรีสุดไอคอนิก เมื่อวันที่ 27-28 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ชั้น 1 โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ 400 เตียง
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านรวมทั้งสื่อมวลชนรวมถึง ทุกคนที่มาช่วยกันนะครับ จริงๆ ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยที่เราตั้งทีม ICONIC ก็คือเราอยากจะแสดงว่า เนื่องจากตอนนี้เราเปิดโรงพยาบาลใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกผู้ป่วยนอกใหม่ เรามีทีมแพทย์ครบทุกสาขาไม่ทั้งทางมะเร็ง มีบุตรยากฝากครรภ์รวมถึง มดลูกหย่อนปัสสาวะหย่อน เรามีทีมแพทย์ครบทุกสาขา สถานที่ พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย ก็อยากจะเป็นจุดหนึ่งที่สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพสตรีเนี่ยเข้าถึง ในราคาที่เป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับ เห็นอย่างนี้จริงๆเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิด ก็ตามพระปณิธานขององค์ประธานกรมพระศรีสว่างควัฒน์เนี่ยก็อยากให้เราประเทศไทยเนี่ยมีโรงพยาบาลที่ดี มีเทคโนโลยีที่ดีเข้าถึงประชาชน โดยเฉพาะระดับกลางหรือระดับล่างนะจริงๆจะเน้นตรงนี้ แน่นอนถ้าคนมีเงินบางทีเขาก็ไปเอกชนกัน ก็เป็นสื่อแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องความรู้เกี่ยวกับโรคนารีเวชในวันนี้ครับ ก็จริงๆถ้าเอาจริงๆโรคที่ไม่ใช่มะเร็งจะเจอเยอะกว่าที่พบบ่อยๆ เช่นเนื้องอกมดลูก หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่นำมาสู่ผู้หญิงมีปัญหาทั้งเรื่องปวดท้องน้อย ปวดประจำเดือน เลือดออกผิดปกติ ตกขาวผิดปกติ แต่โรคที่พบน้อยกว่าแต่สำคัญมากก็คือโรคมะเร็งนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ที่เราคุยกันอันหนึ่งก็คือเรื่องของมะเร็งปากมดลูก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่ทำให้เราเรียกว่าเป็นมะเร็งไม่กี่ชนิดแต่ที่ป้องกันได้เกือบ 100% นะเรามีวัคซีนที่ได้ผลดีมากนะปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะได้ข่าวไปแล้วนะครับ เริ่มมีการฉีดวัคซีน และได้ข่าวดีเร็วๆนี้เนี่ยว่าเด็กไทยอาจจะฉีด วัคซีน 9 สายพันธุ์ด้วยซ้ำในปีหน้า ซึ่งแค่ฉีดวัคซีนอย่างเดียวเนี่ยมะเร็งปากมดลูกจะลดลงไปถึง90% รวมถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันเนี่ยจะขยับไปสู่การสมัยก่อนใช้แป๊บสเมียร์จะเปลี่ยนเป็นการตรวจหาเชื้อ HPV ซึ่งมีความไวเกือบ90% นะอีกไม่เกิน 10-20 ปีนะครับจะได้เห็นแน่นอนว่ามะเร็งปากมดลูกจะเป็นโรคที่หายากในผู้หญิงไทยในที่สุด นะเราในทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยโดยความร่วมมือของหลายๆองค์กรทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ยคิดว่าเราไปถึงจุดนั้นได้แน่นอน รวมถึงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็จะมีส่วนในการประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำว่ามันมีสัญญาณเตือนอะไรก่อนที่มันจะไปสู่การเป็นมะเร็งปากมดลูกให้
ในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยแน่นอนที่เราบอกว่าถ้าระยะแรกเนี่ยไม่มีอาการเลยเพราะฉะนั้นเราถึงแนะนำให้ตรวจคัดกรอง แต่ถ้าเริ่มมีอาการเนี่ยแปลว่าเริ่มมีก้อน พวกนี้ก็จะมาด้วยเรื่องเลือดออกผิดปกติทั้งหมด เช่นเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ เลือดออกที่ไม่ใช่ประจำเดือน หรือเลือดออกในวัยที่หมดประจำเดือนไปแล้ว อันนี้เป็นสัญญาณแรกสุดนะครับ ถ้าเอาอาการอื่นเนี่ยถือว่าไม่เอาเลย เช่นปวดท้องขาบวมท้องอืดพวกนี้เป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายทั้งหมด นะเราอยากเห็นมะเร็งระยะแรกๆดีที่สุดคือไม่มีอาการไปตรวจ นะแต่ถ้าเลือดออกผิดปกติก็รีบมานะครับ
อย่างหมอเจี๊ยบอะค่ะประสบการณ์โดยตรง
วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนบอกไปนะคะว่าเราตรวจป้องกันแล้วก็เดี๋ยวนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีการป้องกันได้ที่ดี แล้วก็มีทั้งวัคซีนเนาะแล้วก็การตรวจคัดกรองทุกปีเนี่ยจะทำให้เราห่างไกลจากมะเร็งปากมดลูก แล้วก็อย่างที่บอกเวลาที่มาหาเจี๊ยบในห้องฉุกเฉินเนี่ยอาจจะมาเมื่อมันแพร่กระจายไปแล้ว อย่างเช่นที่เจอแบบบางคนเนี่ยท้องโตมาเจอท้องโตคือมีน้ำในช่องท้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยปล่อยปละละเลย คิดว่าไม่สำคัญไม่จำเป็น คือรู้แหละว่าสำคัญแต่ว่าบางทีก็คิดว่าไม่มีเวลาแต่จะว่าสละเวลาสักปีละวันเนี่ยมันก็คุ้มค่าต่อการที่เราจะปลอดภัยจากพวกมะเร็งปากมดลูกเนาะหรือว่า ตรวจร่างกายหลาย ๆ อย่างก็ตามอ่ะเพราะว่าเจอในห้องฉุกเฉินเนี่ยเจอหลากหลายมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากการที่เราอาจจะใช้ชีวิตประมาทแล้วก็ลืมให้ความสำคัญกับโรคที่หลาย ๆ อย่างทุกวันนี้ป้องกันได้ค่ะ
อย่างพี่เจี๊ยบ
ค่ะก็อย่างที่เจี๊ยบเนาะคือไม่อยากให้ทุกคนเกิดคำว่าเสียดายว่าเฮ้ยวันนั้นเราน่าจะแบบตรวจเร็วกว่านี้เนาะเพราะว่าเห็นหลาย ๆ คน เจอเร็วก็รักษาได้ หรือบางคนมาเจอเมื่อสายไปแล้วก็มักจะเสียดายกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เนาะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าสำหรับเด็ก ๆ ตอนนี้ได้มีแบบว่าวัคซีนฟรีแล้ว ส่วนเราผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าฉีดไม่ได้
เออ
เนื้อออกไหมเราสามารถฉีดได้เช่นกัน เพราะว่าในตัวเราตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีความเสี่ยงติดเชื้อมาก็ได้ เพราะฉะนั้นการฉีดป้องกันเนี่ยมันป้องกันได้หลายสายพันธุ์ แล้วก็ไม่แน่ว่า มันมีสายพันธุ์รุนแรงกับไม่รุนแรงอะไรอย่างนี้อีก เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปพบคุณหมอเนาะขอคำแนะนำเรื่องการฉีดวัคซีน แล้วก็ตรวจภายในเป็นประจำทุกปีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องการตรวจภายในตรวจสุขภาพประจำปีด้วยก็สำคัญเช่นกัน ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตไม่ประมาทค่ะ
เขาบอกว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่สามารถป้องกันได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในมะเร็งที่รู้สึกว่าโชคดีถ้าหากว่าได้ป้องกันก่อน แล้วก็เรารู้สึกว่าการเป็นผู้หญิงคือใช้งานเขาทุกวัน ใช้งานเขาเดือนหนึ่งอ่ะต้องใช้อย่างหนักแหละอ่ะเดือนหนึ่งต้องครั้งหนึ่งแหละอย่างหนักเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องดูแลเขาอย่างดีอ่ะอย่างที่หมอเจี๊ยบบอกนะคะ1วันต่อ1ปีมันไม่มากเกินไปที่จะเอามาป้องกันกับตัวเองกับสุขภาพ แล้วคนรอบข้างจะได้หายห่วงด้วย ก็ถือว่าผู้หญิงส่วนใหญ่บางคนอายค่ะ ก็บอกเลยว่าไม่ต้องอายแล้วนะคะ เพราะว่า คุณหมอเนี่ยเขาเจอหลายเคสมากๆเลย เราเนี่ยได้ป้องกันตัวเองแล้วคุณหมอก็ได้ทำหน้าที่เต็มที่ในการแบบว่าดูแลรักษาเราด้วย
อืม
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีค่ะ และที่นี่นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของวัคซีนฉีดได้ตั้งแต่ 9 ขวบนะคะ จนถึง 45 เลยใช่ไหมคะคุณหมอก็มาได้ค่ะที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ
หลายคนนอกจากอาย
ค่ะก็นอกจากที่พี่คิมมี่บอกไปเนาะว่ามันเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้เนี่ยส่วนใครที่มีความเสี่ยงเลยก็ตามโรคเนี้ยมันไม่ใช่โรคทางพันธุกรรมใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่
มันก็สามารถรักษาให้หายได้ยิ่งเราไปตรวจแล้วเรารู้ว่าเราเป็นอะไรร่างกายเราผิดปกติยังไงเนี่ยค่ะยิ่งเรารู้เร็วก็จะยิ่งรักษาหายทันค่ะ
ค่ะ
ก็นะครับก็สุดท้ายนี้จริงๆที่จัดงานวันนี้ก็อยากให้ตระหนักถึงมีความรู้เข้าถึงการตรวจแล้วก็ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยก็เป็นหนึ่ง ในศูนย์ที่นี่ครบวงจรในเรื่องการดูแลปัญหาของสุภาพสตรีไม่ว่าจะทางนรีเวชหรือทางสูตินรีเวชกรรมก็ตามนะ มีอันเดียวที่ยังไม่ค่อยพร้อมห้องคลอดเปิดปีหน้านะครับที่เหลือก็ครบเกือบหมดแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ